สวัสดีนะคะเพื่อนๆขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆนะคะ ได้เปิดไพ่ยานโลกค่ะ ขอให้คำทำนายนี้ เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆมนุษย์ในการปัจจุบันและเบื้องหน้าโน้นเทินค่ะ สาธุสาธุนะคะ ธาตุน้ำเสียหาย ก็อาจจะมีเรื่อง อารมณ์แปรปรวนเล็กน้อยนะคะ รักโลภโกรธหลงพลังงานของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเพื่อนๆสามารถปฏิบัติได้ เพราะว่าความพยายามเป็นผลสิ่งที่ไม่สามารถทำให้เกิดได้ความเป็นไปไม่ได้ต่างๆ มันเป็นไปได้อะค่ะ เพื่อนๆควบคุมอารมณ์ได้อยู่หมัด เรียกว่าเอาอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เพื่อนๆลงมือทำ ลงมือปฏิบัติในด้านจิตวิญญาณนะคะสำเร็จผล นี่ส่งดวงวิญญาณ พลังงานนั้นสามารถส่งดวงวิญญาณ ส่งสู่เบื้องบนได้ เป็นพลังงานเล็กๆอะค่ะ ที่จริงๆแล้วก็ยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่ ให้มั่นใจว่าสามารถส่งต่อไปถึง หลายๆแดนโลกธาตุได้ที่เพื่อนๆ ปฏิบัติภาวนาสวดมนต์แผ่เมตตานะคะคำแผ่เมตตาพุทธในบทพุทธมนต์นะคะ ส่งดวงวิญญาณถึงทุกภพภูมินะคะ สาธุสาธุนี่ไง คารุครูบาอาจารย์ถ่ายทอดวิชาให้แล้วเพื่อนๆก็เดินตามทางเส้นนั้นนะคะ ทางที่คารุครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เพียรพยายามเห็นไหมคะ มีการอ่านการเขียนการปฏิบัติคารุครูบาอาจารย์อาจจะเป็นคารุครูบาอาจารย์ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะ ท่านอยู่ด้วย ท่านอยู่ด้วย ก็ คือเป็นพลังงานที่ บริสุทธิ์ที่ท่านให้ นี่ปล่อยของ ใครอย่าได้มากำกาย พลังงานที่นั่งสมาธิปฏิบัติแบบเงียบๆ นิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวนี่แหละนะ มันเป็นพลังงานที่แผ่ออกไปได้นะ เป็นพลังงานความรักความเมตตาที่แผ่ออกไปได้ แล้วเขาแพ้สีแดงอ่ะ แพ้พลังงานแห่งความรักความเมตตานี่แหละ ทุกๆพลังงานนะเขาก็มาโมทนาบุญนะ เอาเป็นว่า อย่าไปกังวลคิดนึกตึกตองปรุงแต่ง เพราะว่าเมื่อไหร่เราปรุงเข้าไปมันก็จะหลงแล้วนะ ไม่ไปตามใจกิเลสตัณหานะคะ ไม่ต้องปรุงอะไร ครูบาอาจารย์ท่านรู้เลยว่าเพื่อนๆบางครั้งอาจจะเผลอไปใช้ความคิด ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดอะไรอะค่ะนะ ปัญญาญาณ มันเป็นผู้รู้จรมา นี่ไงเทพเทวดาประจำตัวเนาะ ท่านอยู่ท่านมายืนยันพลังงานว่า ปล่อยวางจางคายไป ผู้รู้เขาจะมาบอกเอง มันจะมาติ้งแวบเองค่ะ จะมาติ้งแวบให้เราทราบเองนะว่าเหตุอะไรผลอะไร ทำไมผลจึงเป็นอย่างนี้ เหตุเป็นยังไง หลุดมาทำทานนะ มีโอกาสบุญบารมีจากเพื่อนๆทำทานเนี่ยค่ะ แจกใจบุญสุนทานเนาะ แจกข้าวกล่อง แจกอาหาร ทำทานศีลภาวนาทั้งหลายทั้งปวงค่ะ ดวงวิญญาณท่านได้รับ เทพเทวดาที่ประจำตัวที่ปกปักรักษาท่านก็ได้รับแล้วนะ ท่านก็มาบอกแล้วว่าท่านได้รับนะ ความพยายามเป็นผลค่ะ โอ้ อย่าลืมนะคะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพ ไม่ว่าจะเป็น บุรพกษัตริย์ เทพ องค์มหาเทพ องค์มหาเทวี หรือพระรัตนตรัยนะคะ ขอพรท่านนะคะ หลังปฏิบัติภาวนาเนี่ยค่ะ สัก1 นาทีค่ะ ขอพรส่วนตนนะคะ manifest อธิษฐานจิตค่ะ ขอพรนั้น เป็นบุญรักษาคุณพระคุ้มครองปกป้องคุ้มภัยโชคลาภบ้างมีบารมีพร้อมพรั่ง ขอเพื่อนๆชาวช่อง เจ้าของคลิปถึงซึ่งบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วก็ถึงมนุษย์สมบัติทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ จักรพรรดิสมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุค่ะ ดีงามค่ะ